ครับก็อันนี้หลังจากที่เราประกอบชุดเฟืองเข้าไปแล้ว ก็เราก็จะเห็นว่ามีโอลิงชุดนี้นะฮะเอานี้เป็นโอลิงชุดหม้อคลัตช์นะฮะหม้อคลัตช์ก็คือตัวนี้ ที่จะมีแผ่นคลัตช์อยู่ ไอ้ส่วนนี้ก็คือฟันที่เข้ากับตัวแผ่นคลัตช์นะฮะ ซึ่งก็จะมีตำแหน่งอยู่สองหน้าก็จะมีรูแรงดันน้ำมันข้างในนะฮะ นี่เราจะประกอบกลับเข้าไปครับ ก็จะหมุนฟันเฟืองนะฮะเข้า ครับ ก็ทีนี้เราก็จะต้องหมุนนะฮะ หมุนตัว เฟืองนะครับเพื่อให้มันเข้าตรงกับซี่แผ่นคลัตช์นะหมุนแล้วก็กระแทกลงไปนะครับ ก็จะเข้ากันทางด้านนี้ก็จะเสมอพอดีนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของชุดเกียร์ซึ่งก็จะเข้ากันอยู่อย่างนี้ เวลาประกอบชุดนี้จะใส่กัน เข้าคู่กันไปเลยฮะชุดนี้